รับบทบาทเป็นเจ้าธเนศครับ พระเอกนิสัยดีอีกท่านหนึ่งครับวันนี้เดินทางมาช่วยพระเอกน้องนายเคียงฟ้า พระเอกที่หวานมาตลอดพระเอกทองหยอด อยุธยา
สุดเวทนา ตัวข้างทะเน ทุกวัน มีเหตุ มหัน คิดวุ่นวาย ใจยังหวัน สะทก สะท้าน เททาย ผมเกิดมาจน ให้คน ประจาน ยึดอาชีพพรานอยู่ไพร
ชีวิตของข้าคเนศ อาชีพในพราน อาศัยอยู่ในป่านี้ ข้านั่งคิดทุกวันว่า ถ้าตราบใดที่ข้ายังย่ำอยู่ที่เดิม สิ่งที่เพิ่มเติมคือความไร้ค่า เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ข้าคิดไปเสมอ ชีวิตวันข้างหน้ายังไม่มาถึง เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด อนาคตเราสำคัญ ข้าคเนศตั้งใจแล้วว่า จะเดินทางเข้าสู่วังหลวง เพื่อไปสมัคร และเป็นทหาร และจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
มุ่งหน้าเข้าสู่วังหลวงครับเจ้าธเนศ
จะดีหรือเที่ยง ก็ต้องเสี่ยงดวงจะรุ่ง หรือร่วง ก็ต้องลอง ผมขาดน้องพี่ ไม่มีพวกพ้อง ไรคน ประคอง รักใคร จึงต้องเสี่ยงดวง ว่ามันจะร่วงหรือดังเข้าสู่ เวียงวังโดยไว